สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวท่อ N spec นะครับผม เป็นท่อทรงกระป๋องขนาด คอ 2 นิ้วนะครับ มาฟังเสียงกันว่าเป็นยังไงนะครับผม อันนี้เป็นรอบเดินเบานะครับผม เสียงลั่นมาก มาฟังเสียงกันนะครับผม มาดูรอบกันนะครับ ลั่นมาก เท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ